สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง ยุบยุบอยู่ ปกติเคยเอาแต่ปลาข่อน อันนี้ลูกฮวกข่อนพี่น้องเอ้ย ลูกอ๊อดข่อน ป๊า น้ำสิแห้งตายเลย น้ำสิแห้งปลาเลยพี่น้องเบิ่งแน่ มันมีน้ำน้อยหนึ่งติงแซวๆอยู่ โอ้ย เต็มในไฮ่นานี่ ลูกฮวกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนก็บ่ตกมานี่บ่ เบิ่งแน่นี่ กำลังเป็นขา ไต่หาหนีเลย ไต่ไปทางอื่นเลย มีแต่ฮวก ป๊า คันแม่นบ่กล้าเข้านี่ สิเอาไปปล่อยหม่องใหม่อยู่ อันนี้ย่านมันเหยียบเข้าเขาเจ้ามุ่น ผู้ยุบยุบอยู่ พี้ ทางนี้เห็น พุ้นนะพี่น้อง วุ่นๆอยู่ ฝนถิ่มช่วงเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยเนาะ มันก็เลยมีแต่ลูกฮวกข่อน บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย เป็นพัน สิมาตายถิ่มซื่อๆ เป็นตาเสียดาย คันเป็นลูกปีหน้ายังว่าสิได้กินหลายเทื่อ คันเป็นโต เป็นโตยังว่ามันโตใหญ่เนาะ อันนี้ยังเป็นลูกฮวกอยู่ บ่อนแซวๆ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง บ่อนอยู่ซอดซีดซอดซีดอยู่ โอ้ย พุ้นนะ เดี๋ยวเฮาลองจับขึ้นมาให้เบิ่ง สิได้อยู่บ่ โอ้ มันบ่ให้จับ พุ้นนะ ป๊าด พุ้นนะ ต้องเลยซะตัว พุ้นนะ พุ้นนะ ผู้พี่น้อง มีแต่ลูกฮวกเต็มอยู่ หยัง บ่ได้เอาดอก ถ่ายเบิ่งซื่อๆ
หลายบ่ ได้ยินแต่อีแม่พาเว้าว่าหลาย
เขียดนะนะ เออ ฮวกเขียด โอ้ย เป็นตาสงสารมันเบิ่งไงนะ น้ำข่อน เคยเห็นแต่ปลาข่อน อันนี้เป็นลูกฮวกข่อน
โอ้ย เขียดนะ เออ ลูกฮวกเขียดเนาะ คือลูกฮวกกบ
ลูกฮวกเขียด สิไปทางใด
เมือนึ่งข้าว
นึ่งไสนะ
อยู่นาก็ห่วยพุ้นแหละ
นึ่งในเถียงนี้
สบายดีพี่น้อง
ข้อยนึกว่านึ่งข้าวอยู่กับบ้าน
บ่แล้ว
บ่ย่านบ่ไปนึ่งข้าวผู้เดียว
แม่พาอยู่นะ
บ่ เออ ได้ยินเสียงงัวป่าอยู่เนาะ ไป ไป ไปนึ่งซะหน่อย บ่ได้ข้าวกิน
ลงไปน้ำ
ลงไปหาทางน้ำปิด เปิดตั้งแต่อาทิตย์หนึ่งเลย เขียวแล้ว ของเขาไอ้แค่นึงไข่เลยสุกเลย <laughs> อันนี้สิเป็นข้าวเขาเจแคทพี่น้อง ของเฮายังเขียวอยู่ ของเขาเจแคทมันสิสุกเลย ยังสองไฮ่ บรรยากาศยามแลงๆ เลาะไฮ่เลาะนาพี่น้องเอ้ย ตามวิถีชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาเฮา อยู่แบบเรียบง่าย แต่เป็นตาสงสารแต่ลูกฮวกนั่นแหละเต็มอยู่ น้ำปัดข่อนคือบ่มาถืกไฮ่ ผู้มันน้ำหลายๆ นี่เนาะ แต่ว่าไฮ่ใดก็หลายนะ เรื่องน้ำ เรื่องอันลูกฮวกนี่พุ้น ลอยยุบยับยุบยับอยู่ 5 โมงแล้วก็ยังแดดแดดพี่น้องเอ้ย โพดว่าแดด ก็ย้อนว่าสิมิดไปแน่แดดอันนี้ โอ้ย เฮงค่ำเฮงฮ้อน เฮงค่ำเฮงแดด อันนี้สิเป็นข้าวเฮา ม้างหน้านาแล้ว เริ่มสิแตกกอแล้ว เริ่มสิงามแล้วแหละ ทางพุ้นเพิ่นก็หลกกล้าเนาะ เขาป้าเอิญ ทางพุ้นก็หลกกล้าคือกัน บ่แม่นไผอันนะ เฮาเอง แต่เฮามาเบิ่งอันนี้ เขาน้องสลาหลก หลายผู้หลายคน เหลียวไปทางใดก็มีแต่แดดกับแดด โพดโพ แต่ข้าวก็เริ่มเขียวขึ้นมา ช่วงนี้ก็ช่วงฤดูดำนา หลายผู้หลายคนก็กำลังเริ่มดำ คนแล้วนี่ยังบ่หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย คนแล้วนี่ยังบ่หลาย คนดำน่ะสิเริ่มหลาย แต่เฮานี่ก็ว่าแล้วแล้วก็ยังบ่ได้แล้วเลย ยังสองไฮ่ ข้าวกำลังงาม บัดฝนบ่ตก มีแต่หญ้าแหละสิเกิด คันมีน้ำคือแนวนี้นะ คือหญ้าสิได้บ่เกิด คันมีน้ำแนวนี้ แต่บ่เหิงก็สงสัยสิหมดแล้วเบิ่งแน่ มีแต่ในส้นน้อยเดียว ไฮ่เทิงนี่ดินจนขาว ไปพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ หลังจากขึ้นมาแล้วก็หลกกล้าพี่น้อง เฮาก็สิได้ขึ้นเมือเอางัวควายเข้าหลักเนาะ เพราะว่าตอนนี้ตะเว็นก็ตกแล้วพุ้น ตะเว็นตกป๊อกโลด เมือเอางัวควายเข้าหลัก เสียงแมงหยังฮ้องแซวๆ เห็ดเฟืองเฮาบ่ออกเลยบ่ โอ้ย ฝนบ่ตกเนาะ หรือว่าออก เออ ออก เหี่ยวเลย มัวแต่พากันดำนา จนเหี่ยว บรรยากาศยามแลงๆ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา อันนี้ก็สิเป็นเถียงนาพาสุขพาม่วน เดี๋ยวขอโตแก่งัวแก่ควายก่อนพี่น้อง เอางัวเข้าหลักก่อนเนาะ งัวควายเข้าหลักบัดนี้พี่น้อง เอาไปผูกมอส ไปผูกกับน้องมอส
สบายดีป่าลุง
ไป เฮ้ย เฮ้ย เข้าคอก เข้าคอก เข้าหลัก หม่องผูกงัวเฮาพี่น้อง ผูกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย งัว ยังเหลือแต่ควายบัดนี้ น้องมอสกำลังไปไล่ไปป้องมาเข้าหลัก ป๊าด ดอกอินทรี เขียวขนาด รอบๆเฮือน เฮาสิออกไปดักอยู่นอกเลย อันนั้นสิเป็นคอกควายเนาะ ออกไปดักเลยเฮา อันนี้คือคอกควายของเฮาเอง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา เสียงกบ เสียงเขียด เสียงแมงอันนั้นอันนี้ฮ้อง โอ้ย อันจะแม่นว่าม่วน โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ย กล้องมัว ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ มัวมืดทึดอยู่ โอ้ย มุ่นเมิดเข้านะ หยอกกัน <laughs> มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง เลียนกันออกมา ออกมา ถึงยามค่ำยามนอนแล้ว กินอยู่เมิดมื้อ เข้าไป เข้าไป
เข้าแล้ว โอนของโอน
เข้าไป เข้าไป ผูกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้องเด้อ ช่องเขยหล่า จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี